ออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีเรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มออย ธนา ดารานักร้องที่โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนานและมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมายสำหรับงานแกรมมี่ อาร์ เอส Concert โดยมีศิลปินจำนวนมากทั้งค่ายแกรมมี่และค่าย อาร์ เอส ไปรวมตัวขึ้นเวทีด้วยกันซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ทั้งสองค่ายรวมตัวกันแบบนี้โดยศิลปินที่ได้ไปร่วมขึ้นเวทีทั้งสองค่ายก็มีทั้งเต๋าสมชาย นัทมีเลีย เจมส์เรืองศักดิ์ นิโคเทริโอ ทัศน์ณตะกั่วทุ่ง เจเจตลิน มอสปฏิทาน นุกสุธิดา และคนอื่นๆอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่รวมตัวศิลปินสุดฮอตในยุค เก้าสิบ มารวมตัวกัน ล่าสุดหลังจากเสร็จจากคอนเสิร์ตแล้ว ออย ธนาประกาศลั่นกลางไอจีรักนักร้องดัง จะไม่ปิดบังอีกต่อไปแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นนักร้องดังอย่างคริสตินา อากีล่า โดยออย ธนาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับคริสตินา อากีล่าพร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าผมจะไม่ปิดบังผมรักเขา งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับกรี๊ดสนั่นกันเลยทีเดียว